มาจิ๋วเดินมาเดินมา นี่คือท่าเดินของจิ๋วนะครับ <laughs> เหี้ยท่าเดินแบบคลาสสิกที่สุดในโลกนะครับ ไม่มีใครเดินอย่างนี้ได้ มีแต่ท่านผู้นี้ผู้เดียวนะครับ โอ้โหเอาละครับเขาค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ย่องครับ ย่องครับ ค่อยๆย่องครับ เอาแล้วครับ เริ่มมีขยิกขยักแล้ว
โอ้ย
เริ่มมีบน เริ่มมีบน โอ้ยอะไรเขาเทพมากครับ เขามีอะไรให้เราตื่นเต้นตลอดเวลา ว่าเกงเขาจะหลุดหรือไม่นะ เขาเอามือข้างหนึ่งถือราว อีกข้างหนึ่งถือกางเกง เดินแบบทางขาคล้ายๆจะเป็นสังคังนะครับ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่คือสังคังจริงหรือเปล่านะฮะ
โอ้ยหมดกัดแหม
นั่นไงครับ เจอสิ่งมีชีวิตเล่นให้ซะแล้ว ค่อยๆย่องครับ ค่อยๆย่อง เขาเริ่มสปีดตามเรามาครับ
จะกำตากล้องเหนื่อยดิ
นี่ครับท่าเดินครับ ท่าเดินแบบสุดคลาสสิกนะครับ มาแล้วค่อยๆย่องค่อยๆย่อง เดินแบบทางขานะฮะ เดินแบบขั้นเทพแล้ว เดินขั้นเทพครับ เดินขั้นเทพ โอ้โห ทางขา ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องครับ อะไรจะปั่นนี้ครับ
ตากล้องเหนื่อยด้วย
เดินขั้นเทพ เดินแบบสุดคลาสสิก ไม่มีใครเหมือนครับ ไม่มีใครเหมือนท่าเดินแบบนี้ เขาผู้นี้ผู้เดียวเท่านั้นนะ โอ้โห
เมื่อกี้มันเป็นงี้แบบ
1 นาทีผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ คือตัวผมเองก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ก็พยายามครับ พยายามทำให้ช็อตเด็ดของทุกคนเห็นนะครับ ท่าเดินของคุณจิ๋วนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดีคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน YouTube นะครับ
ฮะ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใน YouTube